เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ออนนี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งหลาย นี่ก็มาพบมาพ้อกับออนนี่นิวซีแลนด์อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็ยังอยู่ในช่วงท่องเที่ยว ในช่วงวันหยุด ก็เลยได้เก็บภาพสวยๆงามๆ บรรยากาศของต่างเมืองมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ณ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เนเปียจ้า เนเปีย อยู่ณจุดนี้ เป็นบริเวณที่สวยงามค่ะ เป็นทั้งสถานที่ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆสวนหย่อม
สวยงามมากๆเลย
อ่า นั่งชมวิว พาลูกหลานมาเล่นสวนมาอั่น วิวอยู่ริมทะเลเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากๆเลย สำหรับมื้อนี้ก็เอามาฝากเอามาต้อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อแบบว่า เพื่อนพ้องทั้งหลายที่อยากมาเที่ยวมานี่ ให้ดูรูปก่อนมาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ จุดที่สำคัญที่สุด แต่บางก็มีหลายที่อยู่ แต่ก็บ่ได้เอามาให้เบิ่งไอ้นี่เบิดเนาะค่ะเนาะ ชอบเฉพาะที่มันสวยๆงามๆ ก็เลยได้ภาพสวยๆแบบนี้มาฝากจ้า จะจะว่าไปแล้วอยู่เมืองเนเปียหรือว่าแถวทาง ทางเหนืออีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มันก็ภูเขาก็แค่ว่าน้อยเดียว ภูเขาบ่หลาย มันเป็นพื้นราบ พื้น พื้นราบพื้นนี้สำหรับพวก เหมาะกับการทำไร่ทำสวนคือบ้านเราน่ะค่ะ อ่า สถานที่ท่องเที่ยวมันก็ค่อนข้างสิสวยงามค่ะ อือ บ่ค่อยมีลม อ่า แต่ฝนฟ้าก็ตามบรรยากาศตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ เมืองนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งที่สวยงามที่สุด ชอบชอบจ้ะ สวนหย่อมกลางใจเมืองริมทะเล ให้โฟกัสไปที่วิวเด้อค่ะเด้อ <laughs> โฟกัสที่นางแบบเถาะพี่น้อง โอ้ย ตื่นเช้ามาก็แวะมา อั่น ชมสวนดอกไม้ ถนนคนเดินถนนรถอันนี้ สวยงามคักคัก มักหลายมักหลายพี่น้อง ผู้หญิงกับดอกไม้เป็นอะไรที่ชอบที่คู่กันคู่กัน คือเพิ่นว่า ไปเห็นไปเที่ยว เห็นหยังก็อยากให้เพื่อนพ้องน้องพี่เราได้เบิ่งนำก็เลยเอามาแชร์ เก็บมาฝากกัน ไปสนใจอยากมาเที่ยวก็ทักทายมาได้เด้อค่ะเด้อ ยินดีพาเที่ยวเด้อ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ จ๊ะ ดอกไม้มีทั้งดอกดาวเรืองกับดอก อิหยังดอก อืมจำชื่อดอกไม้บ่ได้แต่สวยสวย บอกได้เลยว่านั่ง นั่งอยู่พักหม้องนี้ นั่งอยู่ได้เป็นมื้อก็ก็ได้ มันสวยงาม อยู่กับธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ อืม ฝั่งถนนฝั่งฝั่งถนนทางนั้นก็เป็นพวกร้าน ค้าร้านอา อาหาร เป็นสถานที่ เป็นท่องเที่ยวแบบว่าอยู่กลางใจเมือง แล้วก็ริมทะเลอีก สุดกว้างสุดหูสุดตาเนาะค่ะเนาะ คิดเบิ่งสภาพปานพัทยาบ้านเราล่ะไป <laughs> นี่ก็สำหรับ สวนหม้องนี้ก็มินิกอล์ฟเนาะ สำหรับพาลูกพาหลานน้อยๆมา หัดเล่นตีกอล์ฟหัดอั่น พัตต์กอล์ฟ ประเทศนี้ขึ้นชื่อก็เอ่อ ทางด้านกีฬาเนาะค่ะ นี่ก็เป็น เนาะ มินิกอล์ฟ คอร์ตคือว่าล่ะที่ว่าให้พวก ครอบครัวกับลูกน้อยๆประมาณ สองสามขวบสี่ห้าขวบ มาหัดตีเนาะ กับ พ่อแม่มาพามา วันนี้ก็เก็บภาพสวยๆอยู่เนเปียมา ประมาณหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะทางด้านริมทะเล มองสุดหูสุดตาเลยค่ะ เนาะ ทาง นั่นก็เป็นแบบ อีก ริมทะเลกับริมทะเลที่แบบว่าเป็นที่นั่งเป็นที่อัน อันนี้สวยงามจริงๆค่ะ แต่อันนี้บ่รู้เด้อค่ะว่าว่าว่าเพิ่นเฮ็ดแบบรูปอิหยังเนาะ อืม เป็นจุด แล้วก็สิมี อ่าข้างในหั้นเป็น พวก อ่าเล่น บาสเกตบอลก็มี มาถึงตรงนี้ก็สิเข้าอินโคเรียมเนาะค่ะเนาะ อ่าภาพอินในอินโคเรียมก็มีพวก ที่เขาไปเบิ่งปลา เบิ่งปลาเบิ่งสัตว์น้ำ แต่ว่าบ่ได้เข้าเนาะบ่ได้เอาภาพนั้นมาให้ เลยเอาภาพตัวนี้มาส่งเนาะค่ะ และนี่ก็เป็น ทางเข้า ทาง อันทางที่สิเข้าเนาะ อ่า เออ นกพิราบมันร้อนหลายมันก็เลยมาเล่นน้ำ มันก็เลยมาเล่นมาเล่นน้ำก็เลยเอา
You know, I'll talk, I'll talk to Dad when I've calmed down. I may well give him some
เก็บเอา อั่น ภาพนี้มาฝาก เก่าค่ะ ก่อนที่สิได้เวลา อ่า กลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิมา หลังจากนี้ หลังจากออกจากเบิ่งปลานี่ก็ได้เวลากลับบ้านกับ หลังจากออกจากนี้เราก็ได้เวลากลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแวะเอาภาพสวยๆสถานนี้ตรงนี้มาฝากเนาะค่ะเนาะ เอ่อ ภูเขาลูกนี้ก็อยู่ไกลเติบอยู่เนาะค่ะนะ ทางไปก็คนละทางกันค่ะ แต่ว่าเก็บ อ่า สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแล้วก็เลยเก็บภาพสวยๆมาให้ อันนี้ก็เป็นทุ่งกุลาเด้อค่ะเด้อ อ่า ทุ่งกุลาบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นสถานที่ราชการเนาะค่ะเนาะ สถานที่ อ่า พวกรัฐบาลจะเก็บไว้สำหรับฝึกซ้อมพวกทหารอิหยังประมาณนี้จ้ะ อ่า ทุ่งตรงนี้กว้างสุดสายหูสายตาเลยค่ะพี่น้อง อ่า ผู้คนบ่สามารถมาสร้างปักหลักถิ่นฐานอยู่แถวนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นที่ของรัฐบาลเก็บซ้อม อันนี้กับภูเขาลูกนี้ก็ที่ให้เห็นล่ะค่ะ เพราะว่านี่ก็สิเป็น ถ้าเป็นเดือน อ่า มิถุนากรกฎาก็สิก็สิเห็นหิมะหลายกว่านี้ มองเห็นขาวหลายกว่านี้เนาะค่ะเนาะ เขาก็สิพากันมาเล่นสกีมาเล่นอัน อันนี้กันเต็มอยู่ค่ะ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษอ่าพฤษภามิถุนานี่ละไปนะจนฮอดพฤศจิกาพุ่นละจ้ะ และนี่ก็อีกภูเขาลูกหนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ลูกนี้จะเป็นภูเขาไฟที่ระเบิดออกมาอยู่โรตารัวจ้ะอีกฝั่งหนึ่งเนาะ อันนี้ก็มองเห็นด้วยตาเปล่าคือกันก็เลยซูมภาพมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทางผ่านทางขับรถผ่านกลับบ้านแล้วจ้า ต้นไม้สวยๆกำลังสิเปลี่ยนสีสันเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่เด้อค่ะเด้อที่เขามาให้กำลังแรงใจ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ